สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้องเดลเดล Channel นะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะพาทุกคนไป
สวนสัตว์
สวนสัตว์
สนามบิน
สนามบินสุโขทัยนะคะ
สุโขทัยเอ้ย
แต่วันนี้จะไม่ไปแบบธรรมดาวันนี้จะพาทุกคน warp ไป
ว้าไป เดี๋ยวมา
ไปกันเลยค่ะ
ว้ากัน เดี๋ยว
นะครับตอนนี้เราก็ได้แวะปิ้งมาถึงที่สนามบินสวนสัตว์สุโขทัยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดแจงติดต่อ ซื้อตั๋วนะครับแล้วก็เข้าชมข้างในกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปแล้วครับน้องโมเดลตื่นเต้นมากใจร้อนนะครับอยากจะรีบเข้าไวๆนี่กลัวไม่ได้เข้านะครับผมตอนนี้
เดี๋ยวค่อยๆเดินก็ได้
เดินเอง
เดินนำหน้าไปเลย
ไหน เดี๋ยวตัวอะไรอะ
โอ้ยโอ้มองไปเห็นนู่นเลยอ่ะเข้าไปเลย
นี่ได้ตั๋วแล้ว
โอ้ได้ตั๋วแล้วใช่ไหมไป
อ่ะแม่ เอาเดียวไปเลย
มาลาย
โอ้ดีใจใหญ่เลย
อะไร
ตื่นเต้นเข้าไปดูได้ปะ
เข้าไปดิเดินเข้าไปได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้นี่
ก็ไปดู
ก็พามาดูสัตว์นี่
นี่จีราฟ ไปไหน่
นี
นี่
นี่ยีราฟคอยาวๆยืนดูตรงนี้เลยมันกินเสา
ไหน
<laughs> อยู่แล้วยีราฟยืนกินเสา ช่าง
เฮ้ยมันเห็นเดว
เฮ้ยมันเห็นเดียวแล้วมันหันมาแล้ว
มันเห็นเดว มาแล้วเอาไปไหน
เขาบอกว่าโปรด นี่ระวังนี่นะเขาบอกว่าโปรดระวังสัตว์กัด
นี่นกสีแดงๆเลยเราไปดูไปดูไปดู
โอ้เร็วตื่นเต้นกันใหญ่ นกอะไรไปดูเอ้ยมีนกสีแดงอยู่ข้างบนด้วย
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูอ่ะเข้าไปดู
เดี๋ยวเลอะ
แต่ระวังอย่าเข้าไปใกล้นะลูกเพราะนกเขาปากยาว
นกจิกนะนี่มาฝั่งนี้ นี่แม่เห็นนกสีแดงนี่เห็นไหม
นี่ไง
นู่น
โอ้นกสีแดงอยู่ข้างบน
ข้างบน
ว้าวนู่นได้หนูเสียง
นู่น
อะไรหนู อยู่ที่มัน
มันบินได้ด้วยอ่ะ
มีได้ด้วยอ่ะ
แสงเข้าไม่ถึงอ่ะถ้าแสงเข้าถึงเราถ่ายได้ชัดเลยนะเนี้ย
มันมีได้
สวย
นี่
ด้วยอ่ะ
นี่
มันมีได้ด้วยอ่ะ
ไอ้สองตัวนี้มันนอนอยู่
โอ้นกสีแดงๆเต็มเลย
เหมือนรูปปั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่
เห็นนู่นบ้านหนูอ่ะ
เหมือนรูปปั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยนู่นอันน้องมันบ้านหนูตรงนู้นนะเด้ไปอยู่กัน
นกจริง
นกจริงไม่ใช่ลงรูปปั้น
ไม่ได้ลุง
เฮ้ยมันเดินมาหาพ่อแล้ว <laughs> มันเดินมาจิกเห็นไหมบอกแล้วอย่าเข้าไปใกล้มันนะ
อันนี้
อะไรอ่ะ
น้องโมเดลวนอยู่แค่ตรงเนี้ยยังไม่ไปไหนเลยทางเข้าเลยลูก
ดูอะไรอ่ะหนูอยากกู
ยังไปไม่ไกลจากทางเข้าเลย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็ดเนี่ยเจ๊อยากได้แบบนี้ไปเลี้ยงที่บ้านอ่ะ
ไปอีกเยอะ
ให้อะไรอ่ะ
อุ้ยน้องเดลชอบเลย
ให้
จะเอาเป็ดขาว
อะไรอ่ะ
เป็ดขาวๆเอากลับบ้านไหม
ๆนกวิ่งหนีแล้วดู
ให้
เอากลับบ้านไหม ฮะ เอากลับบ้านไม่ได้
โอ้จะจับเหรอเดี๋ยว ดูน้องเดลจะจับเป็ด
ให้
ไป
มันวิ่งไป
โอ้นกบินหนีขึ้นไปหมดเลยสีแดง
นู่น วิ่งไปนู่นแล้ว
มันวิ่งไปลงน้ำ
ๆวิ่งไปแล้ววิ่งหนีเดียวไปแล้ว
เดี๋ยว วิ่งอยู่นั่นแหละนู่นไง
เดี๋ยวอยากได้ไปเลี้ยงที่บ้านไหม
สวยอะเนาะเนี่ย
นี่
นก
ไปที่บ้าน
อะไรอะอยากได้อะไรลูก
ไม่
เป็ดแบบนี้เหรอโอ้ย
สวย
ด้วยไอ้เนี่ย
มี
ตรงไหน
สั่งเพจสิ
ฮะ ที่เลย
สั่งในเพจสิจริงจังเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีสะพานให้ข้ามแล้ว
เหรอ
ดูสิตอนนั้นเรามาไม่มี
เออจริงๆด้วย
โอ้ยสวยด้วยข้างในอะเข้าไปเร็วเร็วเร็วดูเข้าไปดูก่อนแล้วค่อยออกมาดูเต่า
นู่นไง
ไปข้างนี้ก่อนนะ
เนี่ย
ใช่โอ้ยดูดิ
ตรงไหน
โหเขาเปิดให้เข้าแบบนี้เลยอะ
นี่ไงแม่ เดี๋ยว
โอ้ยเราจะเดินข้ามสะพานแล้วปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยโมเดลเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม
เดี๋ยว่
โมเดลเดินข้ามสะพาน
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูนั่งดิ
เดินตามแอนไปเลย
โอ้ยสะพานไม้อะไรนะ
เอ็น
ไม้เชอร่า โหข้างในร่มรื่นจัง
เอ็นหนูนั่ง สิ
อยากได้สวนบ้านแบบนี้อ่ะ
เอ็นหนูนั่ง
ร่มรื่นจังเลย
เนี่ยอยากได้โต๊ะแบบนี้อ่ะว่าน
เนี่ย
นะ
นู่นไงนก
เดี๋ยวเขาทำให้
มานู่น
<laughs> เห็นหงไหมเห็นหงไหม
นี่เห็นหงสีดำไหม หงสีดำ
ของเทียม
หง
เหมือนบุญรอดไหมเหมือนอีรอดไหม
ไง
อันนี้หงสีดำนะ
เยอะหนู
เหมือนอีรอดเลย
เยอะ
หงนะครับน้องๆไม่ใช่ห่านนะครับอันนี้หงนะ
เยอะเยอะ นู่นเยอะไหน
สวยมาก
ฮะ
นู่นยังไง
มดแดงไฟกัด
มดแดงไฟจากไหนมากัดนะลูก
นู่
อ๋อต้นไม้ดอกไม้เหรอ
นข้างล่าง ตรงนี้
แล้วมดแดงไฟจากไหนมากัดเดลเดว
กับตรงไหนนี่
ไป
นี่แม่ให้เดวดูนี่
เดี๋ยว
เป็ดว่ายน้ำเป็นแถวเลย
เดี๋ยวนี่ นี่
นู่น
นี่ต่อแถวกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
ไหนเดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย
อ่ะเราไปสนใจอะไรตัวนี้อ่ะลูก นี่แม่ให้ดูเป็ด
ไอเป็นอยู่นู่นไหนอะไอ้เห็นเบานู่น
ดูกับ
เว้นระยะห่าง
ดาวยักษ์ ดาวยักษ์ดาวยักษ์ดาวยักษ์
นี่
เห็นไหมต้องให้แม่อุ้มดูเปล่าลูกอ๋อไปมุดดูนี่ไง
ซูกาต้า
ซูกาต้าตัวใหญ่กว่าเดียวอีกนี่ก็หนักกว่าแอนแล้วเนี่ย
โอ้ตัวใหญ่ นี่เห็นไหม
ไป
ตัวขนาดนี้นี่ไม่ต้องอุ้มกัน
ไป
ไปบูท
แล้ว เต่าบิดขี้เกียจ
ไป ไป
อุ้ย
มันขยับ
มันขยับ
เต่าบิดขี้เกียจ
โอ้เต็ม
นู่นดาวไอ้เห็นมาเอานี่นี่นี่
นี่
เอ็นเห็นเปล่า
ดาว
นี่เห็นหัวด้วย
นี่ดาวดาว
โอ้นู่น
นู่น
แอนเห็นขี้มันไหม
นู่น
ขี้มันเริ่มเลย
เหมือนของเดียวเลย
ไอ้เห็นกี่เบา
ฮะ เห็นขี้เต่ามันเริ่มเลย
เหม็นขี้เต่า ขี้เต่าตรงไหนตรงจักรแล้แม่เหรอ
เห็นกี่
ตรงนี้
นี่เต่าขุดดินไข่หรือเปล่า
เนี่ยเต่าขุดดินอ่ะฝั
ดาวเอ็น
ง
นี่ไง
ดาว ดาวน่ะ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 ไอ้เห็นเบา
นี่กำลังขุดดินเลยโอ้ยไข่แน่เลยตัวนี้
ตะวันกินน้ำ เนี่ย
อันดับรา
เต่
แล้วเต่ากินน้ำ
เต่าดักเต่าดัก
เต่ายักษ์
เ
เต่ายัก
เต่ายักษ์กินน้ำ
ต่ายักษ์เต่ายักษ์
เต่ายักษ์กินน้ำ นู่นแน่
นี่คนละพันกับอันนู้นอันนู้นสกา
ที่
โอ้คนละพันกันอ๋อ
ต้าใช่ปะ
อาหารที่ของอัน
ใช่ใช่นั้นซูกาต้านี่เต่าอะไร
มุดไปด
อันนี้เต่าอันดาบรา
ู
อันดาบ้าใกล้จะบ้า
ดูอะไร
โอ้น้องเดียวเป็นไงบ้างครับเต่าเต็มเลย
นู่นบอก นู่นแน่แน่อีกตัวนึงแน่แน่
เขาบอกว่าเป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่อันดับที่2ของโลก
นู่น
หรอแล้ว
แน่
ไม่ด้วย
เดี๋ยวทำไมอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวน้องทำไมอ่ะเฮ้ย
มันมาหาเดียวแล้ว
มันยังมาแล้ว
อ้าวหายไปแล้วพ่อถ่ายไม่ได้เลยมันมุดหนีไปเลยอะ
มันมุดหนีป่ะ
เดี๋ยวเห็นไหมล่ะวิ่งตุ้ยนุ้ยอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้แทนตรงมุมนี่
นี่ หางมันดิกด้วย
หางกระโดดเป็นลูกหมาเลย อันนี้อะไรนะตัวแพรรี่ด็อกอะไรเปล่าใช่ป่ะที่เขาเลี้ยงกันนะอ้วนน่าเลี้ยงนะ
นู่นยี่
แบรี่ด็อกใช่ไหม
นู่น
แพรรี่ด็อกหรืออะไรสักอย่างด็อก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 
นู่นตัว
เออเห็นไหม
นี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็วเร็ว
ซื้อให้เดียวเลี้ยงเลย
นี่ ฮะ
ยืนมองเดียวอยู่อะ
ไหน
เดี๋ยวยืนมองเดียวใหญ่เลย
เดี๋ยวนู่น
น่าเดินอย่างนี้นู่นเห็นไหม
เห็นไหม
มันยืนอย่างนี้เลย
นู่นหนูนั่นเด็กที่ตัวยิงแล้วแล้วที่มันกัดกัน
แลบลิ้นเดือดเดือดเดือด
<laughs>
นี่เออกำลังแลบลิ้นทำไมอ่ะแลบลิ้นให้เดียว
ที่มันกัด
มันไม่
เหรอ
นั่น
กัดมันไม่กัด
โอ้ยคนมาเยอะมันขุดกดดินเลยแล้วขุดดินเลยแล้ว
ไม่กัดมันกิน มัน เนาะ
เขาคงจะอายุเยอะแล้วเปล่า
เดี๋ยวสิ ฮะอันมาตรงนู้น
นี่มีแต่
พ่อถ่ายเลยนะ
ตรงนี้มีแต่แพรรี่ด็อกแล้วมั้ง
ถ่ายเลยเดี๋ยวนี่ตัวอะไรฮะ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้นั่นแหละ
meerkat
meerkat แล้วอะไรนะนั่นไง
ไม่
meerkat
meerkat อยู่ทางนู้นนู่น
เห็นไหม
อ๋อนี่ปากแหลมกว่า
นี่
นู่นเห็นไหม
ตรงไหน
นี่กำลัง
นู่นนั่งอยู่
นะ
ขุดดินอยู่นี่ไง
บนนู้นไงบนก้อนหินน่ะเห็นไหม
นี่อันนี้เป็นราชาเลย
มัน
เดวไปมองนกทำไมล่ะนี่อยู่ข้างล่างนั่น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 ขยับแล้วขยับแล้ว
นี่นั่งอยู่บนก้อนหินนี่ไง กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่เนี่ย
ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
จิ้งจอกเดี๋ยวจิ้งจอก
โอ้ยแม่อยากเลี้ยงแบบนี้จังเลย
จิ้งจอกเห็นยัง
ไปดูข้างหน้าไว้ดูดิดูดิทีนี้ตัวอะไรมันวะ จิ้งจอก
จิ้งจอก
อะไรน่ะ เฟนเน็ก
ไอ้ จิ้งจอกเหวียงกระยานด้วย
นอนหลับอย่างเดียวเลยนะน้องโมเดลดูดิน้องๆเขานอนหลับกันหมดเลย
เฮ้ย มากันพอตรงไหน
นะมันนอนอยู่อะ
นี่นอนเป็นก้อนหินเลยเดียวคิดว่าเป็นก้อนหินเหรอลูก <laughs>
นู่นไง
เดี๋ยวคิดว่าเป็นก้อนหินเหรอ
นู่น เด็ นู้นแล้ว นู่นมัน นั่งอยู่นู่นไง หายไปไหนแล้ว
มันหลับอยู่เห็นไหม
กิ้งก่าอยู่ตรงไหน
นี่นี่อะไร
นะฮะกิ้งกา
กิ้งกา
กิ้งก่า
กิ้งกา
กิ้งกา
กิ้งก่า กิ้งก่า
<laughs>
มือจะโดน
กิ้งก่าเลยกิ้งก่ากิ้งก่า กิ้งก่า
เดี๋ยวโดนกิ้งก่าเตะ กิ้งก่าบอกโวยวายจะนอน
กิ้งก่า มันต
ใช่ไง
กใจอุ้ย
ตกใจเดียวอะ
ตกใจเลยตกใจเสียงเดียวไง
กิ้งก่า
เป็นก้อนๆดำๆอะ
ให้
เมื่อกี้มันตัด
ก้อน น้ำ
ลากยาวเหรอหรือว่ายังไง
เม่น
แม่ นะแม่
เม่น
โหตัวนี้เม่น
แม่อยู่นั่นแหละ
เม่นนู้นอยู่ทางนู้นนู้นเม่นนู้นนอนอยู่นู่น
นั่น นู่นแม่
นู่นนู่นตัวมันเริ่มเลยเม่น
นู่นแม่แม่นอนนอนอยู่ในนู่น นู่นแม่ แม่อยู่นั่น
เม่นที่เขาขึ้นมาจุด
เม่นหงอนแอฟริกา หลับอยู่เต็มเลย
15 โลอะ
นู่นนะนะนู่นไง นู่นนะ
ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
นู่นนะ
ฮะ
เม่นหงอนแอฟริกา
กิ้งก่า ไม่ใช่
อันคืออะไร
มันกิน มันจันกับบุ้ง
ฮะ บุ้ง
ใช่
เออถูกของเดียวว่ะ
ทำไม
มันเป็นเหมือนกับบุ้ง
เดี๋ยวเข้าใจถูกแล้วมันเป็นบุ้งบ้านเราไม่มีเม่นบ้านเรามีแต่บุ้งโดนแล้วคันไง
ไม่ได้มุ้งมันเป็นอันนู้น
เข้าใจลูกเข้าใจ
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย
มันคือบุ้ง
กระต่ายอยู่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวนะ จิงโจ้
จิงโจ้
พ่อ
อ๋อกระต่ายอยู่เนี่ย
ไอ้จิงโจ้ไอ้จิงโจ้
อ๋ออันนี้กระต่ายนู้นจิงโจ้อยู่ข้างหลังนู่นมันโดดไปแล้วดุ๊กดุ๊กดุ๊ก
นี่
จิงโจ้
เห็นไหมล่ะ
จิงโจ้สีขาวเห็นไหม
ใช่จิงโจ้เดี๋ยวซูมให้น้องๆดูนี่น้องๆให้ดูกัน
อันนั้น จิงโจ้อยู่กับกระต่าย
จิงโจ้เหมียนตาตายุย
นะครับนี่เราทำให้ดูใกล้ๆเลย นี่จิงโจ้สีขาวแล้วกระต่าย
จิงโจ้ เดี๋ยว
อุ้ยนู่นเขาเกาะ ไอ้ยิน
ไปก่อน แค่ก่อน
ตัวอะไรโมเดล
ฮะ
นู่น
ลิงลิง
ยิงใช่ยิงนุ้ย
ลิงน้อย
ว่า ยิงที่อันนู้น
โอ้ยมาแล้วพวกเดียวกับเดลเหรอ
ไอ้มันบินเข้าไปมันบินหนูเลย
โอ้นี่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 
นี่ไง
ปีนแล้วปะ
นี่ไง นู่นอีกตัวนึงแล้ว
ป้าปีนแล้ว ป้าปีนแล้วปีนแล้ว
เฮ้ย แม่
ปีนเชือกแล้วเห็นไหม
ไอ้ อันนู้น เฮ้ยยิง
เขาอยู่ในกระจกอะมันสะท้อน
เข้าหนูหน่อยตาตก
นี่ไงครับเด็กๆโอ้โห อันนี้เป็นอะไร ไก่ฟ้าหลังขาวโอ้ยนู่นเราไปเดินกินข้าวอยู่ไกลๆนู่นนะ นี่ไก่ฟ้าหลังขาว อ๋อ กำลังกินข้าวกันเลย เฮ้ยน้องโมเดลวิ่งไปไหน นก นก นี่โอ้โหนกเต็มเลยอันนี้อะไรไก่ฟ้า ไก่ฟ้าดู วิญญาณปูเข้าอีกแล้วเดียว ดู พี่แทนไปไหนพี่แทนไปดูอย่างอื่นแล้วก็เดลกำลังเดินดูช้างไงลูก
งานจี
หางมันติดใช่ไหม
หางมันติดหางเขายาว
หางเขายาวมันจี
ไก่ฟ้าลีฟ
นะ
สวย
เนี่ยอันนู้นนั่น เดี๋ยว
ตามแอน ตามพี่อีกแล้ว
แม่มา
แม่มา
ไม่วิ่งไหว เดี๋ยว เนี่ย ตัวนี้
น้องโมเดลยังไปดูนไปชมนกอันนั้น อ๋อชวนพี่ไปดูไก่ฟ้าหางยาวเหรอ
นก นก
โอ้ใช่
ห
นี่ดูดิตัวนี้ก็สวย อันนี้อะไรอ่านดิแม่ เอาง่ายดีเนาะตั้งชื่อ ไก่ฟ้าสีเหลืองนะครับทุกคนดูสิ ตั้งตามสีเหลืองจริงๆเดี๋ยว
ทำไมตัวเล็ก
นี่ไก่ฟ้าสีเหลือง
แข็ง
ต้องนิ่งโอ้โหเหลืองจริงๆครับนี่ดูใกล้ๆเห็นไหมสีเหลือง
สวยมากเลย
นี่โอ้ยน่ารักไหมสีเหลืองสวยจัง น้องโมเดลเพลินอะไรอยู่นู่น
ไอ้ นั่งหลัง
พี่เล่นอะไรนะ
มันได้ได้ เดี๋ยว โอ้ย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
อย่าไปใกล้นะเผื่อเขากัด
นี่แม่มา
อย่าไปใกล้นะเผื่อเขากัดดูดิ
เดี๋ยว ไม่ที่ อันนู้นมาจากตรง ข้างบน
โอ้มีข้างบนด้วยนู้นน้องความสนน้องเดชจะปีนไปไหนลูกจะดูกิ้งก่าเหรอ ฮะ ใช่ที่เดิมไงไหนอุ้มลูกดูดิลูกจะดูกิ้งก่า
โอ้ย อีก ไหน นู่น
กิ้งก่าตัวใหญ่ไหม
กิ้งก่า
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 กิ้งก่าบอกหน้าเดียวเลย กิ้งก่าบอกอะไรเนี่ยน้องเดชจะทำอะไรอุ้ยดูสิน้องกิ้งก่ามันนอนงงเลยอะแบบ
กิ้งก่า
กิ้งก่าบอกอะไรเด็กที่ไหน เด็กที่ไหนมายืนตะโวกโวยวายเขาจะนอนพักผ่อนกัน
นู้นเดี๋ยว
ตรงนู้นน่ะ
นู้นมีตรงไหนอีกไหม
นู้นมีอะไรเต็มเลย
โอ้ตรงนู้นมีอะไรเต็มเลยไปดูที่เร็ว
โอ้
โหไปดูที่เราจะไปเจออะไรกันตรงนู้นบ้างเนาะ ไปเลย ไปแล้วไปเลยลูกไปดูเลยไปเลยไปแล้วครับอยากดู มีอะไรบ้างนะน้องเดียวตื่นเต้นใหญ่เลยครับตอนนี้ ฮะ
นู่น
แมวล่องหน เห็นหรือยังนู่นแมวเขานอนอยู่ตรงนู้นมาฝั่งนี้สิ
นู่น
นี่แมวนอนอยู่นี่
นู่น เห็นยังหลังต้นไม้อะ
นี่แมวนอนอยู่นี่เห็นไหมเพื่อน
ไหนได้ไหมตรงไหน
ให้พ่อชี้
น้องๆ นี่แมวนอนอยู่นี่โอ้โห
ลูกมองหาพ่อไม่เจอ
โหเหมือนเสือเลยอะ
ลูกมอง
กลิ่นใช้ได้นะเราเนี่ย
นะ
ลูกมองหาพ่อไม่เจอ
พ่อไม่เห็นมีคนเลี้ยงแบบนี้หรือเปล่าหรือเปล่า
ใช่
เดี๋ยวสิ
นี่ก็เดียวอยู่ไหนเดียวอยู่หลังเดแทนนะหาน้องไม่เจอเดียวอยู่นี่เดียวมาดูหมูอุดอุด
เดี๋ยวดูหมูก่อน
นี่ทันคุณหมูอุดอุดหมูอุดอุด ไปวิ่ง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 เร็วเร็วเร็วสินู่นไปดูหมูตรงนู้นหมู
เดี๋ยว
ฝั่งนี้นี่
อุดอุดเดียวเคยเห็นหมูไหม
นี่
นี่หมูแคะ
โอ้โห ว้า
นี่หมูแคะ
ว้าว
หมูแคะ
เท่เปล่า
เดี๋ยว ไปหาอะไรบ้าง หา
มันไม่มีบันไดมันไม่มี
แต่
หาบันได
บันได
มีบันไดไหมจะปีนอีกแล้วตายแล้วลูกเออ น้องโมเดลที่ใช้ได้เลยมีบันไดไหมวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ลูกหมูแคะแต่ฝั่งนู้นที่เขากำลังอาบน้ำอยู่คือแม่หมูพ่อหมูเป้าตัวเบลอเลย
อ๋อ
เออ
นะ
ด้วย
นะ
เอาเดี๋ยวไปยิงทำไมเดี๋ยวเจออะไรยิงเพี้ยวๆ
ฮะ
แต่นู้นไอ้เที่ย
เจอตัวอะไรเนี่ย
นู้นไอ้
นี่ <laughs> มาแล้วเดี๋ยวตกใจโดดลงมาหาเดียวเลย
เดี๋ยว กัง เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่ใช่หน่อยว่า
วิ่งไปหาแอนอีกแล้ว
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่
โอ้โหเยอะมากเลย
ตรงไหน
นู่นตัวอะไรอ่ะ
มารอบนี้ไม่เห็นแก้ว
อะไร
เห็นไหม
เหนือ
เฮ้ยตัวอะไรนอนอยู่อะ
นะ ลายๆนะเห็นไหม
อันนี้ตัวอะไรชะมด
อะไรตรงไหน
ชะมดแอฟริกานู่น
ไอ้กีฬา ไอ้นู่น
ชะมดแอฟริกา นี
ยาอันมี
่ เรากำลังจะ
ยา
นี่ไงชะมดแอฟริกาโอ้โห
นะ
ขึ้นไม่เห็นไม่ต้องขึ้นมันมองไม่เห็น
นอนหลับสบายใจเลย
ไม่เห็นแล้วแมว
เดี๋ยวมองไม่เห็นไม่ต้องขึ้น
นะ
พี่แทนเจออะไร
จิ้งจอก
นี่ดอก
จิ้งจอก ตะโกนเรียกกันใหญ่เลย
ดอกมะนาวนู
แล้วเขาจะเดินลงมาหาเหรอตะโกนเรียกเขานะฮะ
แทนกับเดวไม่ถ่ายเนาะ
จิ้งจอก
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวนี่
นี่ไงจิ้งจอก
ไม่เดี๋
ดูดิเดี๋ยวดูก่อนสิ
ยว
กลิ่นเหมือนหมาเลยอ่ะ
เอาก็หมา
อ้าวเหรอ
กินเป็นหมา
ไม่ไหวเลยกลิ่น
เดี๋ยว
หนุ่ย
สาบ
เดี๋ยว
โหนั่งโมเดลดูอะไรอีกแล้วตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้
ตัวอะไรอ่ะ
ที่ ตัว
เมียแคทแคทเมียใช่ไหม
ไม่ใช
เค้ก
ไม่ใช่
่
ที่ไม่ใช่
แพรรี่ด็อก
เราจะเยอะ เฮ้ยนะ นี่
อุ้ย
อะไรนะหา
อุ้ย ตัวใหญ่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมาอุ้ม
ตัวใหญ่
โหเจออะไรกันอีกแล้วนะโหน้องเดียวตื่นเต้นมากเลย
มาดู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 
เจออะไรหรอเจออะไรหรอ
โอ้
โหเจออะไรกันนะ
เอาไปนู่นแล้วอ่ะ
โหนี่มานี่แล้ว นี่หมาอะไรนะหมาในหมาอะไรนะใช่ไหม
อ๋อทำไมตัวใหญ่อ่ะ
อะไรตัวใหญ่อ่ะ
หมาอะไรสักอย่างนะ
เฮ้ย
หมา
โหดูดิ
นี่มัน
อะไรสักอย่าง
ไอ้
โหน่ากลัวอยากได้ไปเลี้ยงสักตัวไหมพ่อบ้าน
ไหน เดี๋ยว ไอ้
อุ้ย
มามัน
นี่ดูดิ
เอ้ยแต่
เหยียนยิ่งดอก
สีเท่เลยอะ
มันมองกะ
ไปไหนแล้วนู่นโอ้โหดู
หมาป่า
หาบ้า
ดิเขาไวมากเลยอะ
ป่าแอฟริกา
อ๋อมันวิ่งวนหมดเลย วิ่งทั่วเลย
ไอ้มาน้องมา
เขาจะพยายามจะวิ่งไปไหนอะ
เดี๋ยวมันวิ่งไปไหน
นี่เมีย
เดี๋ยว
เอ้ยแลกคูนแลก
และคูณนอนหลับอย่าง
ที่
คูนแล
เดียวเลยอะไม่
ชี้
กคูน
ทำงานเลย
อันนู้น
อ้าวน้องเดลบอกว่าอย่าขี้เกียจสิ
อย่าขี้เกียจสิ
ไอ้มานู้น
เดี๋ยวดู ดู
ไหนอุ้ย
นู้น
ดูเขาขี้เกียจ
นอนอย่างเดียวเลยนะมึง
นู้น
ดูดิไม่ยอมทำไมเลยดูดิกินแล้วก็นอนอ่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
นู้นอันนู้น
อ๋อเขาทำไมอยู่เขาทำไมอยู่
ปัง ปังมันนอนอยู่
มันนอนอยู่
เขานอนอยู่
ไอ้
ติดตามกันใหม่ใน EP ที่
เจ๊
2 นะครับผมสำหรับ EP นี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ